นี่ครับกล้วยน้ำว้าครับ ปลูกต้นเดียว ปลูกไว้ข้างๆก็ต้นบักเขียบเนี่ยครับ ปลูกปลูกต้นเดียวก็ออกลูกออกหลานแล้วครับ เนี่ย มีลูกมีหลานแล้วครับแล้วก็มีหน่วยแล้วครับ นะครับที่ได้กินหน่วยแล้วครับ ต้นเดียวครับ เนื่องจากว่าอยู่ในเมืองแล้วก็มันมีพื้นที่จำกัดนะครับ เราก็ได้ใส่ใบตองนะครับ เนี่ยปลูกไว้ต้นเดียวครับพื้นที่จำกัด มีเศษอาหารมีดินก็ใส่โคนมันไว้ นะครับ กล้วยนะว่าปลูกต้นเดียวนะครับแต่มันมีลูกมีหลานขึ้นแล้วครับ บักเขียบกับต้นเดียวครับแต่ได้กินตลอดปี นะครับเอาให้เพื่อนๆเบิ่ง อืม เนี่ยครับปลูกไว้คนชอบปลูกครับ ออกลูกแล้วครับ ปลูกต้นเดียวนะครับเพราะได้ใส่ใบตองนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่จำกัดนะครับเพื่อนๆอยู่ในเมือง นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเอาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ สบายดีเพื่อนๆ อันนี้คือ บักเขียบหรือน้อยหน่านอกฤดูนะครับ เนี่ย เป็นหลายชุดแล้วนะครับ นู่น เป็นหลายชุดแล้วครับ มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ มันได้กินหลายหลายชุดแล้วสองชุดแล้วนี่ชุดที่สามแล้วครับ เนี่ย นี่อยู่ต้นเดียวนะครับ มัน ปลูกหลายต้นมาเลยนะครับมันอยู่ในเมือง เลยปลูกไว้ต้นเดียว นี่ครับ ลูกใหญ่นะครับ มันจะมีลูกใหญ่อยู่ครับกำปั้นผม ขอกำปั้นเลยครับ นี่สองหน่วย นี่นะครับจริงนี่ นี่ผม ห้อยผมตัดปลายมันออกนะครับมันก็ มีลูก อ่าเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งนะครับ ว่าวิธีเฮ็ดให้มันออกนอกฤดู เฮ็ดแบบใดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็อยู่เทิงต้นบักเขียบแล้วนะครับ ผมอยู่เทิงต้นบักเขียบนะครับตอนนี้ ว่าผมเห็ดแบบใด นี่ อ่ะเดี๋ยวผมสิพาเห็ดนะครับตอนนี้ อ่า เดือนมกราคมนะครับปีหกหกนะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นจริงแบบนี้นะครับ เนี่ย มันตัดออกเลยครับ ตัดออกสิ เนี่ย ตัดไปเลย บ่มีเวลาแต่งเลยนะครับมันก็คล้ายๆทุเรียนนะครับ แต่งจริง นี่นะครับ ตัดออกไป ถ้ามีเวลาเอาใบมันออกแห้งดีนะครับ นี่นะครับ ตัดกิ่งออกแบบนี้ นี่ตัดออกไป แต่อันนี้คือผมเฮ็ดคร่าวๆให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ เนี่ยมันจะเกิดนะครับ แล้วก็ เขาตัดออกแล้วแล้วก็เอาใบออก นี่ผมไม่ได้เอาใบออกหมดนะครับมันก็ยังติดลูกอยู่ เขาตัดปลายตัดปลายออกแล้วก็รดน้ำนะครับ ช่วง ช่วงที่มันหมดลูกฤดูฝนนะครับ มันมันออกลูกหมดแล้วตามฤดูมันแล้วเขาก็ตัดกิ่งแต่งกิ่งเลย เนี่ยครับ มันมีหน่วยนะครับ มันหลายชุดแล้วนะครับ นี่นะครับ สองลูกเบลอเลยครับ ที่มีหน่วยนะครับ ออกนอกฤดูนะครับ ได้กินอยู่เรื่อยๆครับต้นเดียวได้กินอยู่เรื่อยๆเลย นะครับตอนนี้ผมก็อยู่เทิงหลังคานะครับ นะครับ นะครับตัดออกไป ตัดปลายออกไป มีเวลาแต่งดีแล้วนะครับ ผมบ่มีเวลาได้แต่งนะครับ นี่ครับ นี่ตัดออกเลยครับ มันจะออก ใกล้ๆบักทุเรียนแหละครับเขาก็แต่งแต่งลูกออก อืม กิ่งหน่อยตัดออกไป นี่นะครับ ตัดออกไป นี่นะครับให้มันออกนอกฤดูนะครับ นี่นะครับตัดปลายออกไป นี่รูดใบออกแห้งดีนะครับ ตัดออกเลยครับยิ่งน้อยๆเนี่ย แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำอยู่สักพักหนึ่งกะมันมีดอกกะ รดห่างๆก็ได้ครับอันนี้ นี่ อ่ะนี่ก็คือเห็ดให้เพื่อนๆเบิ่งคร่าวๆนะครับ นี่คือบักผลผลิตบักเขียบออกนอกฤดูนะครับ เนี่ยมันกำลังแตกดอกอยู่กับมีนะครับมีดอก มันที่ออกอยู่เรื่อยๆนะครับ ออกอยู่เรื่อยๆผมได้ยินเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตัดแต่งกิ่งออกแล้วก็ตัดปลายครับแล้วก็รดน้ำ อ่า มันก็สิ ออกดอกแล้วก็ ให้น้ำห่างๆก็เลยครับเวลานั้นออกดอกแล้ว นี่นะครับเอาให้เพื่อนๆเบิ่งนะฮะ นะครับเอาเป็นว่าให้ตัดตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งแล้วก็ รดน้ำนะครับ รดน้ำเพราะมันแตกดอกออกแล้วก็ ให้น้ำหน่อยลงนะครับ ลูกใหญ่นะครับเพื่อนๆลูกใหญ่บ่ครับ ครับเอาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ